ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันแก่จนเกินไป สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเวนดี้จะมา unboxing นะคะเป็น จอย Xbox Series X นะคะ แล้วก็สีที่เวนดี้ได้สั่งซื้อมานี่ก็คือว่าเป็นสี Aqua Shift นะคะอยู่ตรงนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา unboxing พร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็มาเช็คสีพร้อมๆกับเวนดี้ไปเลยนะคะ ว่าสีที่ทางร้านส่งมาให้เนี่ยถูกต้องไหมสี Aqua Shift นะคะที่เวนดี้สั่ง น่าจะถูกต้องนะคะ Aqua Shift นี่นะคะทุกคนก็คือจอยนะคะ Xbox Series X ของเรานั่นเองนะคะลายเนี่ยก็คือลาย Aqua Shift นั่นเองนะคะถูกต้องแล้วนะคะทางร้านส่งมาให้ถูกต้องแล้ว <laughs> ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นลายแบบน้ำทะเลนะคะ ส่วนด้านข้างใช่ไหมเนี่ย ตรงที่เราจับเนี่ย ทั้งสองข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบ ลายน้ำนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะไล่สีนะคะ สวยเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มแชร์ มีเฉพาะ Xbox Series X เท่านั้นนะที่จะมีปุ่มตรงนี้นะคะปุ่มแชร์ อ่ะทีนี้นะคะเวนดี้มีจอยอีก2ตัวนะคะที่อยากจะเอามา เปรียบเทียบนิดนึงนะคะว่าแตกต่างจากตัวนี้ยังไงอ่ะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือ Xbox Series X นะคะอันนี้ก็คือเป็นจอยที่มาพร้อมกับตัวเครื่อง Xbox Series X ที่เวนดี้ได้สั่งมาจาก Amazon Japan นะคะถ้าใครยังไม่ดู unboxing ไปหาดูได้นะคะอันนี้ก็คือจอย Xbox Series X นะคะที่เขามาพร้อมกับตัวเครื่อง หน้าตานะคะเวนดี้ว่าเหมือนกันเลยนะคะหน้าตาเหมือนกันเลยนะ แล้วก็มีปุ่มแชร์เหมือนกันด้วย อย่างอื่นนะคะ เวนดี้ว่ามันเหมือนกันทุกอย่างเลย <laughs> เนี่ย เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะทุกคน แตกต่างก็คือลายนั่นเองนะคะโอเค อันนี้ก็คือ Xbox Series X นะคะทั้งสองเครื่องเลยนะ ปกติเนี่ยเวนดี้นะคะก็จะใส่เคสให้เขานะคะใส่ซิลิโคนให้เขาด้วย ตัวนี้นะคะ แต่พอดีว่าเอามาโชว์ก็เลยถอดออกมา <laughs> โอเคอันนี้คือซิลิโคนของ Xbox Series X แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งนะคะก็คือจอย XBOX นะคะของ Xbox One นั่นเองนะคะ ตัวนี้ ลายเขาใช่ไหม ก็จะเป็นลายของ Cyberpunk นั่นเองนะคะ Xbox One เนี่ยใครยังไม่ไปดู unboxing ไปหาดูได้นะคะเวนดี้ unboxing ไปแล้ว ก็จะดูแบบเลอะเลอะเกลอะเกลอะนะคะดูเหมือนเก่าๆใช่ไหมเอ่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งใจให้จอยเนี่ยมันเก่าแบบนี้นะคะเพื่อที่จะแบบดูแบบคลาสสิกนะคะดูแบบเท่ๆในแบบของ Xbox One นะคะ Cyberpunk นั่นเอง อันนี้ก็คือด้านหลัง เนี่ยนะคะ คือถ้าเป็น Xbox One เนี่ย เราจะไม่มีปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มแชร์ตัวนี้จะไม่มี ซึ่ง 2 ตัวนี้มีนะคะ เพราะว่าเป็น Xbox Series X ทั้งคู่เลย อ่ะ แล้วอันนี้ก็คือ ขาตั้งนะคะ Charging Stand นั่นเอง อันนี้เวนดี้ก็สั่งมาต่างหากนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ Xbox One ปกติเนี่ยเวนดี้ก็จะใส่ซิลิโคนให้เขาด้วย ตัวนี้นะคะ แต่พอดีว่าแกะโชว์นะคะ ก็เลยแกะซิลิโคนออกมา <laughs> ใส่ซิลิโคนก็ดีเหมือนกันนะ ช่วยแบบว่าเรื่องฝุ่นนะคะ ไม่ค่อยเกาะด้วย อ่ะ ทีนี้นะคะยังมีจอยอีกอันนึงนะคะ จอยสุดท้ายที่เวนดี้อยากจะเอามาเปรียบเทียบไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าเขามีสายด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเวนดี้เอามาให้ดูค่ะ ก็จะเป็นแบบรุ่นเก่าแล้วนะคะ ก็จะเป็นมีสายมาด้วย ก็ถ้าเกิดว่าใครดูเวนดี้ไลฟ์บ่อยๆ ใช่ไหม ก็จะเห็นเวนดี้ใช้จอยตัวนี้เนี่ยแหละเป็นประจำเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะคะ อ่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ยังใช้ดีอยู่เลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางครั้งเนี่ยที่แบบว่าใช้บังคับใช่ไหมคะ แล้วก็ ไม่ไปกดไม่ไปแล้วว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันแก่จนเกินไปนะคะ คือไม่ support เกมใหม่ๆ <laughs> เวนดี้ก็ต้องเอามาเปลี่ยนนะคะ เป็น Xbox Series X ตัวนี้ ในบางครั้งนะคะ อ่ะสุดท้ายเลยนะคะเวนดี้จะพูดถึงเรื่องน้ำหนักของจอยเหล่านี้แล้วกันนะคะ น้ำหนักของจอยนะคะ ถ้าเป็นXbox Series X นะคะ2ตัวนี้ 2 รุ่นนี้ Aqua Shift กับ Xbox Series X ตัวนี้ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องเนี่ยเวนดี้คิดว่าน้ำหนักของเขาเนี่ย เท่ากัน นะคะ ตามด้วย Xbox One นะคะ จอยของ Xbox One เวนดี้คิดว่าจอยอันนี้เนี่ยน้ำหนักของเขาใช่ไหม ความรู้สึกของเวนดี้นะคะ คิดว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยจะหนักกว่าตัว Xbox Series X หนักกว่า ตัวนี้เบาสุดเลยนะคะ เล็กด้วยจับแล้วก็ถนัดมือดี โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะก็คือ unboxing Joy Xbox Series X นะคะ สี Aqua Shift นั่นเองนะคะ ก็ได้จบลงแล้วลายน้ำทะเลลึกนะคะ สวยงามที่ร้านส่งให้ถูกต้องนะคะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมเวนดี้ซื้อมานะคะ 2,000 ต้นๆ ราคาจริงๆของเขาเนี่ย
2,860
ส่วนราคาที่เวนดี้ซื้อมาใช่ไหมคะ 2,000 กับอีก 60 บาทนั่นเองนะคะ ก็วันนี้เวนดี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Daily Wendy บ๊ายบาย